สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีนะคะพี่ๆ FC ทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้พบกันกับเมย์เนตรนภาแบ่งปัน พระเกจิยอดนิยมนะคะ วันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางเช่นเดิมเลยปลายทางไม่พร้อมรับอย่าสั่งปิดนะคะ มั่นใจก่อนค่อยปิดนะคะ อ่ะเดี๋ยววันนี้เริ่มจากรายการที่1กันเลย เนื่องจากว่าวันนี้มาช้ามากนะคะ ไปจัดร้านมานะคะ เดี๋ยวจะเปิดหน้าร้านมีหน้าร้าน เปิดวันพรุ่งนี้นะคะ ถ้าใครอยู่ใกล้ก็มาชมที่บ้านที่ร้านได้เลยนะคะ เปิดที่ปตทนะคะปั๊มปตท ก่อนถึงกูวันเฮานครพนมนะ เนี่ยค่ะองค์นี้ อายุ 82 ปีนะคะ หลวงพ่อตี เนี่ยค่ะเป็นเนื้อกระไหลทองนะ เนื้อกระไหลทองค่ะเป็นเหรียญเก่าอีกเหรียญนะคะ ของจังหวัดลพบุรีนะคะ เป็นอีกรุ่นนะคะที่มีประสบการณ์เยอะมากๆนะ และที่สำคัญเลยนะคะ เจ้าของเดิมนะคะ รับประกันแท้ให้นะคะ หายากด้วยนะคะ หายากนะ รุ่นนี้นะคะ องค์นี้ราคานะคะ ราคาโอน 1,500ค่ะ โอน 1,500ไปทาง 1,600โอน 1,500นะคะ ไปทาง 1,600ต่อมานะคะ ต่อมา องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญเก่านะคะ จังหวัดลพบุรีอีกเหรียญนะคะ ที่มีประสบการณ์เยอะนะคะ หลวงพ่อบุญมีนะคะ คนในพื้นที่จะทราบดีนะคะ สภาพนี่คือสวยแชมป์เลยนะคะ องค์นี้ นะองค์นี้แท้ทันด้วยนะคะ ด้านหลังนะพ.ศ. 2500 พ.ศ. 2500 ในงานฉลองวัด โคกเกต องค์นี้นะคะ ราคาโอน 1,500จ้ะ โอน 1,500นะคะ ไปทาง 1,600นะคะ ต่อมาค่ะ วัดบ้านแจ้งนะคะ รุ่นพิเศษนะคะ รุ่นพิเศษนะคะคางเครานะคะ นิยมนะคะ เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์เยอะอีกรุ่นนะคะ สภาพคือสวยงามนะคะ แท้ทันด้วยนะ นะคะองค์นี้แท้ทันด้วยนะคะ ด้านหลัง องค์นี้นะคะ ราคาโอน 1,500จ้า โอน 1,500ไปทาง 1,600ค่ะ โอน 1,500นะคะ ไปทาง 1,600 ต่อมานะคะต่อมา องค์นี้นะคะองค์นี้ ค่ะองค์นี้นะคะ พื้นที่จะรู้ดีว่ามีประสบการณ์เยอะมากๆนะ ขอบ ด้านหลัง เนี่ยค่ะ องค์นี้นะคะเหรียญนี้ต่อโค้ดนะคะสวยเดิมเลยนะคะแท้ทันด้วยนะองค์นี้นะคะราคาโอนเนี่ยค่ะต่อโค้ดด้วยนะ เนี่ยค่ะต่อโค้ดนะคะ องค์นี้ราคาโอน 1,500 จ้ะ โอน 1,500 นะคะปลายทาง 1,600 โอน 1,500 นะปลายทาง 1,600 นะคะต่อมา ขอบนะคะด้านหลัง หลวงพ่อรวยนะคะหลวงพ่อรวยเจริญพร2554นะหลวงพ่อรวยนะคะองค์นี้แท้ทันด้วยนะคะองค์นี้ราคาโอน 4,500 จ้ะโอน 4,500 ไปทาง 4,600 นะ โอน 4,500 โอน 450 ไปทาง 500 นะคะองค์เมื่อกี้โอน 450 ไปทาง 500 นะ <laughs> ตกใจราคาองค์นี้แบบสวยเลยนะคะเนี่ยค่ะจมูก สวยนะองค์นี้นะคะแท้ทันด้วยนะคะ องค์นี้ราคาโอน 450จ้ะหลวงพ่อเกษมนะคะ โอน 450 ไปทาง 500 นะคะโอน 450จ้ะไปทาง 500 บาทนะคะต่อมาค่ะ เป็นสมเด็จวัดระฆัง เนี่ยองค์นี้นะคะ มวลสารเก่ามากนะคะสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะ ให้ดูรอบๆเลย เนี่ยองค์นี้นะสมเด็จวัดระฆังนะคะพิมพ์ใหญ่นะคะพิมพ์ใหญ่ องค์นี้ราคาโอนนะคะ850จ้ะให้ดูชัดๆโอน850นะไปทาง900นะคะ เนี่ยองค์นี้ก็สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะมวลสารเก่ามากนะคะ ขอบ ด้านหลังนะ องค์นี้นะคะ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ราคาโอน850ปลายทาง900โอน850นะปลายทาง900นะคะ ต่อมานะคะ เยี่ยมกันน้ำแล้วนะคะ องค์นี้หลวงพ่อเดิมนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะ นี่ค่ะเก่ามากนะคะ ก้นมีรอยจานนะคะ ก้นมีรอยจานเนี่ยค่ะ องค์นี้ราคาโอน650จ้ะโอน650ไปทาง700ต่อมานะคะ องค์นี้พระปิตาเก่านะคะ ไม่ทราบที่นะคะ แต่ว่าเนี่ยค่ะเก่ามากมีให้ดูชัดๆเลยนะ นี่ค่ะ องค์นี้ราคาโอนนะ450นะคะโอน450ไปทาง500นะคะโอน450ไปทาง500องค์นี้เก่ามากนะคะพระปิตาหลวงพ่ออีนะคะวัดสัตหีบนะ เนื้อเมฆพัดนะคะ อยากให้ดูรอบๆเลยนะ องค์นี้นะคะ เจ้าของเดิมรับประกันแท้ให้นะคะรายการไหนที่เจ้าของเดิมรับประกัน มาให้มีก็รับประกันต่อให้อีกทีนะคะองค์นี้ราคาโอน 1,200 โอน 1,200 ไปทาง 1,300 เพราะว่าบางท่านดูไม่เป็นจริงๆแบบนี้นะคะเพราะว่าไม่มีใครเก่งแบบสายหรอกนะคะ องค์นี้นะคะหลวงพ่อแช่มค่ะวัดฉลอง จังหวัดภูเก็ต เนี่ยพ.2.2486นะคะ องค์นี้ราคาโอน450นะ โอน450ไปทาง500อ่ะองค์นี้นะโอน450ค่ะไปทาง500บาทจ้า ต่อมา แสงจ้ามากเลย องค์นี้นะคะหลวงพ่อเงิน รุ่นปืนแตกนะแท้ทันนะคะองค์นี้เจ้าของเดิมรับประกันแท้ให้นะคะเก่ามาก เก่ามากๆนะคะองค์นี้ปืนแตก เก่ามากนะคะขึ้นคาบ เก่ามากอ่ะองค์นี้ราคาโอน650โอน650จ้ะไปทาง700หลวงพ่อหริวนะคะหลวงพ่อหริวนครปฐมนะองค์นี้แถทันด้วยนะคะ นะพ.ศ. 2536นะ ถ้าไม่มั่นใจแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมนะคะ ที่เบอร์ 0954146440 0954146440 หรือ 0636049715 นะคะ 0636049715 นะคะอ่ะวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ มีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้กราบสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ